อ้าวทุกคนสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลาสเรียนของคุณครูโทระนะครับสงสัยละสิว่าทำไมถึงมาแบบนี้ปกติมาแบบคลิป short นี่นาใช่แล้วเพราะนี่คือรายการใหม่ของคุณโทระนั่นเองครับรายการนี้ชื่อว่าวีไทยใครกันนะซึ่งจะเป็นรายการที่เราจะมาแนะนำ VTuber ไทยแบบรายบุคคลเลยเอาละมาดูกันเลยดีกว่าครับว่า VTuber คนแรกของรายการนี้คือใครนั่นก็คือคุณทารานั่นเองครับเอ้ยไม่ใช่ นี่ต่างหากครับมาดูประวัติคร่าวๆของคุณทารากันดีกว่าครับคุณทาราเนี่ยเป็น VTuber ที่เป็น Ocean Fae ครับหรือก็คือภูตแห่งท้องทะเลนั่นเองขอโทษที่ตอนไปฟัง live debut ได้ยินว่าเป็นพืชแห่งท้องทะเลด้วยนะครับ
ทาราเป็นพืชแห่งท้องทะเล
ซึ่งไม่ใช่แมงกระพรุนแต่อย่างใดนะครับเจ้าตัวย้ำมาแบบนี้นะและยังเป็น VTuber จากค่าย Nexus Season ด้วยนะครับจริงๆ แล้วในตอนแรกเนี่ยคุณทาราจะเปิดตัวเป็น VTuber EN นะครับก็คือใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักเลยนั่นแหละแต่ดันมีแฟนคลับคนไทยเยอะซะงั้นก็เลยเน้นภาษาไทยเป็นหลักซะเลยแต่ก็ยังมีใช้ภาษาอังกฤษบางครั้งบางคราวครับมาดูในส่วนของจุดเด่นของคุณทารากันดีกว่านะครับคุณทาราบอกว่าตัวเองเป็นคนหัวเราะอร่อยไหนหัวเราะอร่อยจริงไหมขอลองพิสูจน์หน่อยครับ
โอดี
โอเคอร่อยจริง อีกทั้งยังเป็นทุกอย่างยกเว้นภูตแห่งท้องทะเล และบางครั้งก็จะเด๋อ brain no braining ด้วยครับ ถ้าเป็นทุกอย่างยกเว้นภูตแห่งท้องทะเลแสดงว่าตัวเองไม่ใช่ภูตแห่งท้องทะเลตั้งแต่แรกหรือเปล่าครับเนี่ย โดยคุณทาราเนี่ยก็มีลักษณะนิสัยที่มีความร่าเริงและค่อนข้างดีดเลย ต่างจากคอนเทนต์ที่ตัวเองทำเลยนะครับ นั่นก็คือการให้ความรู้ เพราะว่าคุณทาราเป็น VTuber สายให้ความรู้และวาไรตี้นั่นเองครับ โดยจะมีรายการประจำอย่าง Nerd Under the Sea เป็นรายการที่จะให้ความรู้โดยอ้างอิงจากเรื่องที่คุณทาราสนใจระดับเนิร์ดอย่างชีววิทยาทางทะเล เทพปกรณัมกรีกและวรรณคดีไทย และอีกรายการนั่นก็คือ Fashion Photo Review ที่ทำร่วมกับคุณเนวิล่าฟลากอนด้า VTuber อีกท่านหนึ่งที่จะมาร่วมกันนั่งรีวิวแฟชั่นรันเวย์จากรายการ RuPaul Drag Race นั่นเองครับ แต่คอนเทนต์ของคุณทาราไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ยังมีคอนเทนต์เล่นเกมที่สนุกสนาน
ลีกแหละที่กวด
พูดคุย free talk และร้องเพลงคาราโอเกะด้วยเช่นกัน พอดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อยากจะรู้จักคุณทารามากขึ้นแล้วหรือยังครับ ถ้าอยากรู้จักและอยากแวะไปทักทายคุณทาราแล้วก็สามารถติดตามได้ทั้ง YouTube Twitch TikTok และ Twitter ได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยทำให้ทุกคนได้รู้จักกับคุณทารามากขึ้นนะครับ